สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ถือว่าเป็นครึ่งเดือนแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเลยนะคะการดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนำไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของคุณนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงปักแรกของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะในระยะวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ามกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะในจังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ชาวตุลนั้นจะได้พัฒนาและมีความก้าวหน้าทางการงานมากยิ่งขึ้นดาวพระเสาร์ดาวพระพฤหัสนะคะรวมไปถึงดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวของคุณก็เริ่มที่จะขยับดีนะดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของดวงชะตาได้ทำการโคจรมาอยู่ที่ราศีกุมอยู่ในเรือนปุตตะนะคะมีโอกาสที่จะได้หลักทรัพย์ชิ้นใหม่มีเกณฑ์ได้ซื้อบ้านซื้อรถอาจจะเป็นมือสองก็ได้หรือมือหนึ่งก็ได้มีเกณฑ์ได้ต่อยอดขยับขยายงานขยับขยายธุรกิจองค์กรร้านค้าของคุณจะมีชีวิตชีวาและมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์นะคะเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณในระยะนี้โคจรสถิตอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาค่ะชาวลัคนาราศีตุลจะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากคนรอบข้างจาก connection จากเพื่อนฝูงสังคมรวมไปถึงจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยจะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของเพื่อนฝูงคุณจะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของหัวหน้างานจังหวะนี้นะคะถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีตุลตั้งใจทำงานของตัวเองให้ดีทำผลงานเข้าตามีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากการทำงานไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโบนัสที่มากขึ้นเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นหรืออาจจะได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์พิเศษรวมไปถึงเรื่องของชื่อเสียงด้วยนั่นเองค่ะถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีหน้าฟ้าใหม่ที่ลงตัวสำหรับชาวตุลนะคะ หลายๆคนทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์ สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้น มีชื่อเสียง มีคนติดตาม มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ ในจังหวะนี้เนี่ยอยากจะให้ชาวตุลพยายามมุ่งมั่น พยายามใฝ่รู้ใฝ่เรียน เพิ่มทักษะ เพิ่มการเรียนรู้ให้มากนะคะ สิ่งไหนที่คุณยังไม่เข้าใจ ปรึกษาหาความรู้เพิ่มเติมค่ะ อย่าหยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ มันเป็นจังหวะแห่งการเติบโตนั่นเองค่ะดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณและยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณด้วย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ทำการโคจรมาอยู่ในเรือนกระดุมพระ เพราะฉะนั้นคุณจะหาเงินเก่งมากๆนะ เริ่มต้นปีหน้าฟ้าใหม่ชาวลัคนาราศีตุลจะมีช่องทางการหาเงินที่คล่องตัวมากยิ่งขึ้น ใครที่มีอาชีพเดียวคุณจะมีสองอาชีพ สามอาชีพใครที่มีช่องทางการหาเงินช่องทางเดียวคุณก็จะเพิ่มมาเป็นสองช่องทาง สามช่องทางลักษณะนี้นะคะ ใครที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการ หรือรัฐวิสาหกิจต่างๆ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ขายของออนไลน์ควบคู่ไปด้วย หรือรับจ็อบทำอย่างอื่นไปด้วยนะคะ มันเป็นปีหน้าฟ้าใหม่ที่ค่อนข้างที่จะลงตัวนะ ชาวตุลจะหาเงินเก่ง จะมีความขยัน จะมีความกระตือรือร้นมากๆนะคะ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ คุณจะต่อยอดงานของตัวเอง หรือสามารถแบ่งเวลามาทำอย่างอื่นเพิ่มเติมได้ คือมันมีแต่มุมบวกเลยนะสำหรับชาวตุล แล้วหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วถ้าจะมีแต่มุมดีๆ แล้วสิ่งที่ต้องระมัดระวังมีหรือเปล่า สมัยก็ต้องขอเตือนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ใช้เงินใช้จ่ายไปกับสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของตัวคุณ คุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้อง คนในครอบครัว หรือคนที่คุณรักคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่มีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบายนั่นเองค่ะ ลำดับต่อมาชาวลัคนาราศีตุลจะมีจังหวะเด่นๆในเรื่องของการลงทุนค่ะ ใครที่ตั้งเป้าหมายมาอยู่แล้วว่าเริ่มต้นปีหน้าฟ้าใหม่จะลงทุนจะต่อยอด จะขยับขยายชีวิต ขยับขยายงาน จังหวะนี้ถือว่าเหมาะเลยนะคะ ชาวตุลหลายๆคนเนี่ยอยากจะเอ่อเป็นนายตัวเอง หรือว่าอยากจะมีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเอง สามารถเริ่มได้ในปีนี้นะคะ ดาวพระราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมีน อยู่ในเรือนอริของดวงชะตาบางคนกังวลค่ะ บอกว่าเอ๊ะการเริ่มต้นเนี่ยต้องมีปัญหามีอุปสรรคแน่นอน สมัยต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าทุกการเริ่มต้นไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคมันถือว่าไม่ใช่แล้ว มันไม่ปกติแล้วนะคะ การเริ่มต้นโดยเฉพาะเริ่มสิ่งยาก มันย่อมมีปัญหาย่อมมีอุปสรรคเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นปีนี้นะมันเป็นปีที่เหมาะมากแก่การลุย การบุกเบิกดาวพระราหูมาอยู่ในเรือนอริ อริหมายถึงลุยบุกเบิกท้าทาย ทำในสิ่งที่ยาก ทำในสิ่งที่ไม่ถนัดในลักษณะเนี้ยลุยได้เลย ชีวิตเดินไปข้างหน้าได้เลย บางคนสมัยจะบอกให้ตั้งรับนะ แต่สำหรับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยรุกได้เลยนะคะ ก้าวไปข้างหน้าได้เลย ส่วนดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนอริและดาวเจ้าเรือนสหัชชะก็โคจรสถิตอยู่ในเรือน เอ่ออยู่ในเรือนปัตตนิอยู่ที่ราศีเมษก็ส่งผลดีในแง่มุมของการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะการติดต่อการประสานงานการเจรจาหรือทำงานร่วมกันกับคนต่างเพศจะให้ผลดีมากๆนะดังนั้นชาวลัคนาราศีตุลคะไม่ต้องรีรอถ้ามีโอกาสใดเข้ามาก็ให้รีบคว้าเอาไว้นะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือค่าใช้จ่ายค่ะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ค่าใช้จ่ายเยอะมากอาจจะมีรายจ่ายจุกจิกปุบปับฉับพลันของเสียของพังโดยเฉพาะรถยวดยานพาหนะค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการเดินทางค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการเข้าสังคมรวมไปถึงค่าใช้จ่ายที่ ใช้สำหรับบุคคลอื่นน่ะคือเหมือนกับว่าชาวตุลเนี่ยหาเงินนะแต่ไม่ค่อยได้ใช้ไปกับตัวเองใช้ไปกับคนอื่นซะมากกว่าประมาณนี้นะอย่างเช่นลูกหลานการเข้าสังคมครอบครัวพ่อแม่คนรักคู่รักลักษณะนี้เป็นต้นค่ะคือคุณเป็นคนหาเงินแต่คุณใช้เงินไปกับกลุ่มคนเหล่านี้มากนั่นเองนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจนะไม่ได้หมายความว่าพอคุณใช้เงินไปกับคนอื่นมากๆแล้วจะเป็นทุกข์ไม่ใช่คุณอาจจะเต็มใจใช้เงินไปกับลูกหลานของคุณเองด้วยก็ได้นั่นเองนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะถือว่าเป็นครึ่งเดือนแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเลยนะคะการดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนำไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของคุณนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิกก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกว่าดวงชะตาของคุณในช่วงปักแรกของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะพื้นฐานของคุณในระยะนี้เนี่ยหลีกเลี่ยงไม่พ้นกับการติดต่อการเจรจาการสื่อสารรวมไปถึงเรื่องของการเดินทางนะคะเพราะดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวใหญ่เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณนั้นได้โคจรมาอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาค่ะดังนั้นการติดต่อผู้คนการประสานงานนะคะไม่ว่าจะเป็นการติดต่อทางไลน์ทางโทรศัพท์หรือการเดินทางไปมาหากันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบ่อยมากยิ่งขึ้นในระยะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อเนื่องมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะและในระยะปักแรกของเดือนมกราคมนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกหลายๆคนหลายๆท่านก็มีเกณฑ์การเดินทางนะอาจจะเป็นการเดินทางไปท่องเที่ยวหรือเริ่มต้นปีใหม่มาเดินทางไปทำงานที่อื่นที่ไกลต้องไปดูงานต้องไปดูไซต์งานหรือต้องไปพบปะลูกค้าต้องเร่งทำยอดต้องเริ่มออเดอร์ใหม่ๆเนี่ยค่ะลักษณะนี้มันจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นและงานจะเกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากขึ้นด้วยนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่เป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทข้าราชการหรือว่ารัฐวิสารัฐวิสาหกิจนะคะก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะค่อนข้างที่จะยุ่งหรือว่าปวดหัวกับคนแต่ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจกิจการเนี่ยถ้าได้ข้องเกี่ยวกับคนมากๆก็จะเป็นในแนวของการมีลูกค้าใหม่ๆการได้ติดต่อประสานงานกับคนหลายกลุ่มรวมไปถึงมี connection ทางการค้าใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งส่งผลดีต่อยอดขายรวมไปถึงส่งผลดีต่อด้านการทำมาหากินของคุณด้วยนะชาวลัคนาราศีพิจิกคะในระยะปักแรกของเดือนมกราคมนี้นะคะจะเป็นจังหวะที่ดาวพระพฤหัสบดีซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณได้โคจรสถิตอยู่ในเรือนอริได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคมาอยู่ที่ราศีเมษเนี่ยนะคะคุณมีเกณฑ์ใช้เงินเยอะนะส่วนมากจะใช้จ่ายไปกับการซ่อมแซมใช้จ่ายไปกับการแก้ไขปัญหานะคะมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับการ รักษาสุขภาพนะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของตัวเองหรือคนในครอบครัวแต่หลักๆเลยเนี่ยสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์ใช้เงินแก้ปัญหาค่อนข้างบ่อยตรงนั้นเสียตรงนี้ต้องซ่อมคุณก็จ่ายจ่ายเลยนะคะใช้เงินนะคะรวมไปถึงมีเกณฑ์ใช้จ่ายไปกับคนรอบข้างใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทางด้วยชาวลัคนาราศีพิจิกหลายๆคนเนี่ยก็ยังมีมุมในการหาเงินหารายรับรายได้ได้คล่องตัวนะคะการเงินการทองของชาวลัคนาราศีพิจิกส่วนมากแล้วก็จะมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะเรื่องของโชคฟลุกๆเรื่องของการได้เงินจากความเสน่หาอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ก็ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้ชาวพิจิกเวลาจะได้อะไรคุณภูมิใจในตัวเองได้เลยนะคะมันมาจากความทุ่มเทของตัวคุณเองนะในระยะปักแรกของเดือนมกราคมนี้นะคะจะมีคนเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับคุณมากยิ่งขึ้น จะมี connection ใหม่ๆจะมีคนเข้ามาทำความรู้จักหรือว่าเข้ามาสนิทสนมคุณอาจจะได้เจอสังคมใหม่ๆนะถ้ายกตัวอย่างแบบง่ายๆเลยนะอย่างเช่นคุณมีสังคมเพื่อนของคุณอยู่แล้วแต่พอคุณได้ไปโรงเรียนลูกนะคะก็ไปเจอคุณพ่อคุณแม่ของลูกมาเจอกันเรียนพิเศษด้วยกันก็เป็นสังคมของผู้ปกครองอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นลักษณะเนี้ยที่ได้ไปเจอสังคมใหม่ๆแล้วเริ่มสนิทเริ่มพูดคุยกันมากขึ้นมีการปรึกษาหารือมีการวิเคราะห์อะไรร่วมกันนะคะก็กลายเป็นว่าเจอผู้คนเยอะขึ้นแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณได้เจอคนเยอะยิ่งมากคนก็ยิ่งมากความค่ะก็อาจจะมีความหงุดหงิดหรือว่ารำคาญใจเข้ามาปะปนด้วยนั่นเองนะสิ่งที่ชาวพิจิกจะต้องพึงระมัดระวังนั่นก็คืออาจจะมีข่าวที่ไม่ค่อยดีเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเครียดหรือกังวลใจหรืออาจจะมีเหตุการณ์เรื่องราวอะไรบางอย่างที่มาบั่นทอนความรู้สึกของคุณศัตรูคู่แข่งอุปสรรคปัญหาหรือคนใกล้ตัวสร้างความเดือดร้อนให้หรือคนใกล้ตัวเอาเรื่องราวของคุณไปพูดต่อหรือไปพูดในทางเสียเสียหายหายอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ที่จะเสียความรู้สึกจากอะไรบางอย่างนะโดยมากแล้วมันก็จะมาจากคนใกล้ตัวคนที่คุณรู้จักประมาณนั้นก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นใจเย็นๆให้มากแล้วก็ต้องเตือนกันแบบนี้ค่ะว่าอะไรที่เป็นความลับอย่าพยายามเล่าอย่าพยายามบอกใครถ้าเก็บไว้ได้ก็ให้เก็บไว้หรือถ้ามันอึดอัดมากๆเก็บไว้ไม่ได้จริงๆให้เล่าเฉพาะคนที่คุณไว้ใจจริงๆอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนในครอบครัวของคุณเท่านั้นนะคะในระยะนี้นะคะดาวพระราหูเนี่ยก็ยังโคจรอยู่ที่ราศีมีนอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาการริเริ่มสิ่งใหม่ๆถือว่าทำได้มีแนวโน้มที่คุณจะได้อาชีพเสริมอาชีพเพิ่มหรือชาวพิจิกบางคนอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ได้นะคะงานใดที่คุณรู้สึกว่าทำแล้วมันไม่คืบหน้ามันไปต่อไม่ได้มันเจอทางตันนะคะคุณก็อาจจะมีช่องทางการทำงานใหม่ๆเข้ามามีไอเดียใหม่ๆเข้ามา adapt เอามาปรับปรุงแบบนี้ก็ได้หรือชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทหน้าที่ก็ได้เพราะดาวพระราหูก็เป็นดาวที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ค่ะเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นคุณอาจจะไม่ได้อยากให้มันเกิดก็ได้หรือคุณอาจจะตั้งใจอยากจะให้มันเกิดมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นค่ะถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคุณอยากจะเปลี่ยนงานแล้วคุณก็ไปสมัครงานใหม่อันนี้คือตั้งใจอยากจะให้มันเกิดขึ้นแต่ในกรณีที่ไม่ตั้งใจคือคุณยังไม่อยากย้ายไปไหนยังอยากอยู่ที่นี่แต่ปรากฏว่าองค์กรเนี่ยต้องการคัดพนักงานออกนะคะแล้วกลายเป็นว่าคุณโดนแจ็คพอตนั้นพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้อะไรมันไม่แน่ไม่นอนนะยิ่งดาวพระราหูมาอยู่ที่ราศีมีนมาอยู่ในเรือนปุตตะแบบนี้นะคะก็อยากจะเตือนให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นระมัดระวังให้มากขึ้นการจะริเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆต้องพิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบนั่นเองค่ะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ถือว่าเป็นครึ่งเดือนแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเลยนะคะการดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนำไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของคุณนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูว่าในช่วงปักแรกของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะ อย่างไรก็ตามเริ่มต้นปีหน้าฟ้าใหม่ คุณก็ยังคิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่ จิตใจความรู้สึกนึกคิดอารมณ์การกระทำทุกอย่าง จะมุ่งเป้าไปที่เรื่องของเงินเงินทองทองมากเป็นพิเศษ ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณโคจรอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตามาอยู่ที่ราศีกุมนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะพยายามหาเงินจากช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ การติดต่อการสื่อสารการเจรจาการประสานงานทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเอื้อผลประโยชน์ที่ดีทางการเงินมาสู่ตัวคุณ แล้วถามว่ามีข้อผิดพลาดไหมมีค่ะ ระยะนี้ก็ไว้ใจใครไม่ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกโกงได้เช่นกัน ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนสหัชชะโคจรอยู่ที่ราศีมีนนะคะ มาอยู่ที่เรือนพันธุของดวงชะตา อาจจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับญาติพี่น้องใช้จ่ายเงินไปกับคนในครอบครัว คนที่จะเข้ามาแล้วเข้ามาแบบไม่หวังไม่หวังดีต่อคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนใกล้ตัวก็ได้นะ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงคนรู้จักญาติพี่น้องของคุณเองก็เป็นไปได้นะคะ สมัยก็ไม่ได้บอกว่าเอ๊ะญาติพี่น้องจะไม่ดีเสมอไปไม่ใช่นะ แต่ว่ามันเป็นบางคนจริงๆนะที่ญาติพี่น้องเนี่ยคอยแต่จะจ้องเอาผลประโยชน์จากตัวคุณก็มีอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังหน่อยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วก็ผลประโยชน์นั่นเองค่ะในระยะ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคมปี สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีดาวหลายดวงได้ทำการโคจรยกย้ายนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยคือดาวพระอาทิตย์ยังสถิตอยู่ที่ราศีธนูอยู่นะ ดาวพระอาทิตย์โคจรอยู่ในบ้านในเรือนเกิดของคุณเองเนี่ยก็มีโอกาสที่คุณจะมีชื่อเสียง มีลาภยศเกียรติยศ มีข่าวดีจากทางไกล มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนผลักดัน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าไปขอความช่วยเหลือแล้วเขาจะช่วยเหลือคุณมาทันทีนะ ชาวลัคนาราศีธนูอาจจะต้องทำอะไรด้วยความเต็มที่ด้วยแรงด้วยกำลังของตัวคุณเองก่อน แล้วพอมันไม่ไหวจริงๆ ค่อยไปขอความช่วยเหลือ แบบนี้จะดีกว่าให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาได้เห็นว่าคุณได้พยายามมาแล้ว ไม่ใช่กำลังจะเริ่มไปขอความช่วยเหลือเลยแบบนั้นอ่ะจะไม่ได้นะคะ แบบนั้นไม่โอเคนะคะ คุณต้องเริ่มมาเองแล้ว แล้วพอมันติดขัดมาปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้ได้นะ ชาวลัคนาราศีธนูก็ลองวางแผนดูนะคะ ในระยะนี้อาจจะเจอคนที่พูดจาไม่รู้ความไม่รู้จักกาลเทศะพูดไม่เป็นคำพูด นัดไม่เป็นนัดทำตามเอ่อคือสัญญาแล้วไม่ทำตามที่สัญญานะ ประมาณนี้มีเกณฑ์ได้เจอ ในช่วงนี้ถ้าคุณจะต้องเซ็นสัญญาจะต้องดีลงาน จะต้องเจรจาอะไรกับใคร ก็ให้มีลายลักษณ์อักษรนะคะ อย่าคุยกันแบบปากเปล่านะ ไม่อย่างนั้นโอกาสผิดพลาดเนี่ยมันจะเยอะมากๆเลยนะคะ ดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ และอีกภพเรือนหนึ่งก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณ ได้ทำการโคจรอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาค่ะ ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นอยู่ไม่นิ่ง คิดอยู่เสมออยากจะทำอะไร อยากจะต่อยอดอะไร จะหาโปรเจกต์ใหม่ๆอยู่เสมอ จะหาไอเดียมาพัฒนางานอยู่เสมอ และมีเกณฑ์ที่คุณจะได้บริวารได้ลูกน้องใหม่ๆเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุน ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเหมาะมากๆนะในการเริ่มต้น ปีหน้าฟ้าใหม่นี้ใครอยากทำอะไรใหม่ๆเริ่มได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอช้าจังหวะและโอกาสมันค่อนข้างดี แต่ถามว่าเริ่มแล้วมันสำเร็จเร็วไหม มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ เพราะดาวประจำตัวของคุณยังโคจรวิปริตอยู่ อุปสรรคปัญหาก็ยังมีเข้ามาแทรกอยู่บ้าง ในบางในบางช่วงบางตอนที่คุณได้ลงมือเริ่มไปแล้วอะนะ มันเป็นธรรมดาค่ะ การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ จะไม่มีอุปสรรคเลยมันก็ไม่ใช่ จะราบรื่นไปหมดสักทุกอย่างเลย มันก็เป็นไปได้ยาก อย่างน้อยๆ มันก็จะมีเรื่องราวจุกจิกขัดใจบ้าง หรือทำให้ล่าช้าบ้าง ปะปน ปะปนกันไปก็อยากจะให้คุณทำความเข้าใจแบบนี้นะคะ และประการต่อมาค่ะ ขอพูดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์ ชาวลัคนาราศีธนูคะ ดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนความรัก แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ซึ่งดาวพระพุธเนี่ยเขาก็โคจรวิปริต ช่วงนี้อย่าเพิ่งมุ่งไปที่เรื่องความรักความสัมพันธ์ท่านใดที่ยังโสดนะ ขอให้ใจเย็นๆสักนิดนึง แต่ถามว่ามีเสน่ห์ไหม มีเสน่ห์แรงเลยนะคะ มีเสน่ห์มาก เพราะดาวพระพุธดาวพระศุกร์โคจรร่วมกันอยู่ที่ราศีพิจิกนะคะ อาจจะมีความรักลับๆ เจอคนที่ถูกใจผ่านช่องทางออนไลน์ หรือคุยแชทกันมานานและวันนี้นัดเจอกันปรากฏว่าเขาอาจจะหลอกลวงหลอกล่อคุณไปทำอะไรที่มันไม่ดีไม่ร้ายก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ควรไว้ใจใครเลยนะ ชาวลัคนาราศีธนูต้องดูคนให้ดี ลำดับต่อมานะคะ ใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะ สมัยต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้อาจจะมีประเด็นทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ้างเป็นครั้งคราว อารมณ์ค่อนข้างร้อนนะ ชาวธนูเนี่ย อารมณ์แปรปรวนง่ายมาก เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลง เอาแน่เอานอนไม่ได้ สมมุติว่าตอนเช้าคุณอารมณ์ดียังไม่ทันเที่ยงเลยนะคะ มีปัญหาและทะเลาะกันและลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพยายามประคับประคองความสัมพันธ์หน่อย เริ่มต้นปีใหม่มาไม่อยากจะให้มีประเด็นหรือว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์มาทำให้เคลือคลาดมาทำให้เอ่อเคลือบแคลงใจประมาณนี้นะคะ แล้วเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดิน ชาวลัคนาราศีธนูคะ ใครที่ดำเนินเรื่องเกี่ยวกับการกู้ธนาคาร การยื่นขอหลักทรัพย์ขอสินเชื่อ ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ติดขัดเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารนะ เจ้าหน้าที่อาจจะโทรมาบอกว่า เอ้ย ช่วงนี้ล่าช้าหน่อยนะคะ หรือบางทีคุณโทรไปถามว่า อ้าว ยังไม่เสร็จเรียบร้อยเหรอ ประมาณนี้ เขาก็อาจจะบอกว่า เออ มันติดขัดตรงนั้นตรงนี้คือการจัดการเกี่ยวกับเอกสารมันยังไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ชาวลัคนาราศีธนูก็ต้องใจเย็นๆด้วย เพราะดาวพระพุธเขายังโคจรไม่ปกติยังโคจรวิปริตอยู่นะ ส่วนท่านใดเนี่ยที่มีแพลนว่าอยากจะซื้อบ้านซื้อรถนะคะ ดูการเงินของตัวเองให้ดีเช็คความสามารถในการจ่ายให้เรียบร้อยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงนะ ไม่อยากจะให้ซื้อไปแล้วก็ติดขัดเวลาจ่ายค่างวดต่างๆนั่นเองนะคะ แต่ถามว่ามีโอกาสได้มาครอบครองไหมก็มีโอกาสเหมือนกันสำหรับชาวธนูค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวธนูทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ